เดี๋ยวเราไปดูแผนาากตรงนี้นะคะตอนนี้หันเตรียมจะเที่ยงแล้วนะคะแต่ว่าผู้ยุยาวเราเนี่ขยันมากขยันอย่างแรงพอรับประทานอาหารเสร็จพอรับประทานอาหารเสร็จก็ไม่ได้พักกันนะคะทําต่อนเนื่องกันเลยเยเรามาเจอนะคะผู้ดูแลฐานงานนี้หรือว่าแม่ฐานค่ะเรียนทำค่ะปะดินาปาดินาเชิญตรงนี้ดีกว่าเสียงมันตีกันอ่าเดี๋ยว <laughs> อ่านินนาคะตอนนี้ก็ 6- 7วันเนาะตั้งแต่วันที่1 3ถึงส0ตอนนี้วันที่19แล้ววัตถุดิบต่างๆเนี่ยอดนินาเล่าความเป็นมาแล้วก็ที่มาที่ไปมันเป็นยังไงบ้างวัตถุดิบเรามาจากส่วนไหนบ้างหรือว่าส่วนไหนที่บริจาครามาบ้างวัตถุดิบส่วนใหญ่ก็เอามาจากสวนพวกเราในชุมชนราชธานีอโศกนะคะอย่างเช่นที่เห็นอยู่นี้ก็คือผักปลางผักตำลึงนะคะก็จะมีหน่วยเก็บนะคะ หน่วยเก็บอย่างเช่นตำลึงนี่ก็เป็นผู้พันเพชรนะคะผู้พันเพชรเสียงชีวิตเสียงชีวิตไปเก็บตำลึงค่ะตามสวนตามต้นไม้นะคะเพื่อที่จะมาทำน้ำซุปผักนะคะแล้วก็ใชา้ยาต่างๆนี่ยคะผักบุ้งผักอะไรที่เป็นส่วนใหญ่ก็เป็นผักพื้นบ้านนะคะที่อยู่ตามสวนเรานะคะส่วนหนึ่งก็มาจากเครือแห ก,กิกรรมไร้สาพรพิษของบัลลาดนะคะก็คือ,อผู้ทําเกษตรอินทรีย์นะคะที่กลุ่มบ้านนองเม็กอํานาจเจริญนะคะแล้วก็ที่อําเภออําเภอสํารงนะคะนาเยียอะไรอย่างนี้นะคะเราก็รับซื้อให้พี่น้องเกษตรกรเพราะว่าเขาปลูกสลัดอย่างนี้นะคะกวางตุง้งผักกาดขาวอย่างนี้ค่ะเราไม่ต้องไปซื้อที่ตลาดนะคะปันินนาพ,พ,พาพาไปดูได้ไหมคะ ตอนนี้เราก็กําลังบุกนะคะนนคพวกเราเองนะคะเายาของพวกเราเองนะคะจะพาป้าดินาพาบุกเลยค่ะน้องอันนี้จะเป็นแหล่งของภายในชุมชนนะคะที่ที่ทสต๊อกผักอันนี้ค่ะก็คือผักที่มาเมื่อเช้านี้มาจากเครือแหนะคะมาจากเครือแหกสิกรรมไร้สารพิษนะคะอันนี้บริจาคมามอันนี้บริจาคเมื่อกี้ญาติท <Nein. S 2> ําบริจาคขามามะละกอนะคะขาอะไรอย่างเงี้ยหัวปลีหัวปลีก็ มาจากชุมชนนะคะซึ่งซึ่งคนเก็บเนี่ยอาจจะเอาหัวปีที่มันขมขมมาก็ได้เพราะเขาไม่เขาไม่รู้นะเอาดูยังไงอะป้าผมอ่ะแม่ครัวเขาจะรู้ค่ะขมมันก็อย่างเช่นหัวปรีที่จ,จกกําจากกล้วยหอมไปที่เป็นของกล้วยหอมใช่ไหมกล้วยหอมกล้วยชนิดอื่นเนี่ยมันก็จะขมขมนะคะแล้วก็นอกจากมาจากเครือแหแล้วนะคะ เครือแห่นี่เรารับซื้อนะคะแก่พี่น้องเกษตรกรเราที่เขาทําเป็นอาชีพค่ะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็บริจาคมาอย่างตะไคร้นะคะเนี่ยเนี่ยคนทำเนี่ยก็ญาติธรรมเราทั้งนั้นเลยค่ะก็มาช่วยนะคะก็ขุดมาทั้งเง่าเลยล <laughs> ุงศรีมาจากสวนสังข์ฝันอำนาจเจริญนะคะก็มาเลาะนะคะช่วยแล้วอีส่วนส่วนที่3ก็คือบริจาคนะพี่พี่น้องญาติธรรมเรานะคะที่อยู่ใกล้ใกล้เคียง หรือแม้แต่อยู่ที่ไกลนะเป็นผู้ปกครองเด็กนักเรียนสามาศิกขาก็เอามาบริจาคค่ะก็ช่วยๆกันไปค่ะมีม,มีซื้อมีซื้อตลาด,ดบ้างแล้วมีกล้วยนะ่ะเมื่อเมื่อเมื่อกี้เนี่ยผู้ปกครองเด็กก็เอากล้วยมามานะคะมาบริจาคนะคะซึ่งเราก็ใช้รับประทานนะคะสำหรับญาติธรรมเราที่มาช่วยงานนะคะค่ะแล้วก็มีในส่วนของที่เราเก็บไว้นะคะหนีน้ำท่วมอย่างมะละกอเนี่ยเราก็ใส่ใส่ตู้ไว้ เออนี่ทุกปีนะป้าดีใจตรงนี้นะว่าทุกปีเนี่ยเราซื้อเราซื้อจากตลาดนะแต่ปีนี้ไม่ได้ซื้อเลยใช่กะเพราโหระพาแมงลักผักอีตู่อ๋อสามสหายใช่สามสหายที่จําเป็นไม่ได้ซื้อสามสหายที่จําเป็นมากปีที่แล้วเนี่ยซื้อเพราะว่ามันน้ําท่วมใช่ไหมคะน้ําท่วมเนี่ยแต่ปีนี้เนี่ยเราตั้งหลักใหม่เราตั้งหลักว่าไอ้พวกนี้เราจะไม่ซื้อเลย โอ้โหก็สําเร็จนะคะบริหารจัดการ<ช>าาถึงจบงานไหมคะถึงจบค่ะเพราะว่าเนี่ยก็ใช้ได้สองวันนะที่ได้ยินในชุมชนบอกว่า <c oughs> ไม่ต้องเก็บแล้วแปลว่าโอ้ที่นี่มีเยอะไม่ไม่บางวันนะมันมาเยอะมากมาชนกันใช่ป่ะ <c oughs> ทีนี้เราก็เราก็เด็ดไว้ก็บอกขอเว้นขาดวันหนึ่งก็โทรกลับไปบอกว่าไม่ต้องเอามานะกระเพราโหระพาแมงลักเนี่ยค่ะไม่ต้องเอามาหรอกใช้ได้อีกวันหนึ่งสองวันนี่ค่ะเนี่ยอย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะ คือมันใช้เยอะเพราะเราปรุงส่วนใหญ่เป็นอาหารธรรมชาตินะเป็นแกงอ่อมแกงเรียงขนมจีนก็ต้องใช้ทุกอย่างนะคะเครื่องเครื่องเคียงต่างๆ้้อลองลองแบ่งสัดส่วนให้ดูหน่อยสิคะว่ามันจะมีอยู่อยู่สส่วนสามส่วนสี่ส่วนเนาะจะมีส่วนที่เป็นผักในชุมชนใช่ไหมคะใช่ค่ะผักในชุมชนอันนี้นะก็เอามาล้างนี่ที่ตรงนี้เป็นที่ล้างนะคะนี่ก็มาจากเคยแหนะเคอแห,นะอแหปลูกให้ เราเราสั่งให้ปลูกเลยนะให้ให้เข้างานเจเลยนะคะเนี่ยให้เข้างานเจเลยเนี่ยค่ะอ่าอันนี้คือผักชุมชนเราเองนะคะสวยปบนนี้เลยนี่ผักเราเหรอคะอ๋อนี่ๆเนี่ของเคยแหแต่อันเล็กๆไม่สวยนี่ชุมชนคือไม่สวยนี่ชุมชนอยู่แล้วนี่นี่ตั้งแต่เมื่อวานนะคะเราก็ใช้ได้กับเขาใช้ได้แล้วก็เอาผ้าคลุมไว้นะคะไม่ได้ใส่ตู้เย็นนะมันบอบบางอันนี้ของเราค่ะหรือบางทีนี่ญาติธรรมที่อยู่ใกล้ๆนะคะ เวลามามาทานข้าวมาทานเจก็จะหิ้วมาคนละถุงถุงเล็กๆน้อยๆมาแล้วก็เราก็รวมกันก็เอาไปปรุงอาหารนะคะน,นี่<ะ>คือผักบุ้งแก้วจากชุมชนนะคะจากชุมชนเราเองเนี่ยค่ะเราปลูกเราตั้งใจปลูกใส่งานเจเลยนะอ่าก็เหมืนซื้อ <ๆ S 1> ลตลาดเลย่ป้าไม่ได้ซื้อค่ะนี่พวกเราปลูกเองที่ในชุมชนเนาะเราตั้งใจปลูกเลยนะคะสิกมาท่านก็วางแผนว่าเออจะ งานเจแล้วเราต้องมีผักบุ้งแก้วนะคะที่ใส่ก๋วยเตี๋ยวใส่ผัดแกงเทโพอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ของเรานะคะไร้สารพิษรอยเปอร์เเพราะว่ามาจากสวนเราเองนะคะก็คือชพูแกงขายดีมากนะคะคือเป็นที่นิยมนะคะแกงใบชพูคือใช่ทำเมี่ยงนะคะสำคัญก็คือทำเมี่ยงตอนนี้มีผู้คือมีผู้เชี่ยวชาญมีผู้คักแน่นะแม่ครัวแต่ละด้านนะคะก็ใช้ ซึ่งปีนี้คิดว่า90%เ,เลยนะอ๋อป้าให้90%เลยใช่ไหมเ้เเลยนะคือซื้อบ้างบางอย่างที่เราจำเป็นเราไม่มีจริงๆอย่างเช่นมะเขือเทศนะคะส้มตำอย่างเงี้ยใช่ไหมบางทีพอพอนั่นก็เออทำทำผัดอะไรนะที่หวานๆนอ่ะเปรี้ยวหวานเราก็ซื้อบ้างนะคะ<ๆ>ก็ซื้อแหละ,ะส่วนอย่างนั้งนั้นมีมัน มีวัตถุดิบที่ที่เราเก็บตู้คอนเทนเนอร์ไว้นะคะอย่างเช่นมันมันเทศเนาะมันเทศโอกินาว่ามะละกอแล้วก็หน่อไม้นะคะหน่อไม้ที่ต้มก็เอามาทําเป็นแกงแกงเปรอะแกงพื้นบ้านเรานะแล้วก็ผัดผัดเผ็ดผัดอะไรแล้วก็ทำทำอาหารได้หลายอย่างคะ่ะซึ่ซึ่งเราเก็บไว้สต็อกไว้มันมันทำให้เราได้ข้อสรุปว่าเออถึงแม้จะปลูก ในฤดูกาลนะเราก็สามารถที่จะเก็บถนอมอาหารไว้มาใช้ในงานเจซึ่งลดต้นทุนลดค่าใช้จ่ายทำให้เราได้ทาให้เราขายของได้ถูกลงนะคะนอกจากแรงงานฟรีแล้วเรากา็ผลิตเองนะคะผลิตผักเองปลูกผักเองนะคะทำให้เราขายได้ถูกทำให้คนได้มารับประทานมากขึ้นเงนี้ยค่ะขอบคุณค่ะพัะดินนาค่ะ ก็ได้ยินจากป้าดินาน,นะคะ90%เลยนะคะชื่อว่า90%เลยที่เป็นผักที่ไร้สารพิษทั้งจากชาวชุมชนทั้งจากเครือแหกิจกรรมไร้สารพิษแล้วก็จากญาติธรรมนะคะบ้านไหนมีดอกแคบ้านไหนปลูกกล้วยก็จะเอามาโฮมแฮงกันตรงนี้นะคะ่ะมาเพื่อที่จะเหมือนเขาเรียกว่ามารวมบุญนเนาะมาค่ะนี่ก็เป็นเครือแห,หก็ถือว่าปีนี้นะคะค่อนข้างจะประสบความสําเร็จค่ะในการที่เราจะทําในเรื่องของพืชผักไร้สารพิษ 90%เลยนะคะก็ถือว่าปีหน้าไม่แน่นะป้าเนาะเราอาจจะ100%เอ็ต้องต้องแผนแนผนหันเตรียมแผนวัตถุดิบต้องเตรียมไว้ว่าผักอะไรที่เราจะต้องปลูกเข้างานนี้อ,อันนึงที่ป้าตั้งใจนะคิดว่าชุมชนเราต้องตระหนักก็คือที่เราใช้มากนะคะที่ได้ซื้อก็คือฟักทองนะฟักทองกับมะเขือเทศนี่แหละเอ่อฟักทองนี่ใช้เยอะมากที่ซุปผักไอ้ที่น้ําซุปผักที่อร่อยนะเกิดจากอ่ารสชาติดีเนี่ยเกิดจากฟักทองนะคะ แล้วก็ซุปฟักทองซุปผักเนี่ยล้วนต้องใช้ฟักทองใช้วันละมากมากเลยแต่เรายังทําไม่ได้แต่ก็มีส่วนบางส่วนที่จากเครือแหนะแต่มันไม่เยอะเท่าที่เราต้องไปซื้อไงเนี่ยทำยังไงนะเป็นโจทย์สําหรับพวกเราว่าปีต่อไปทำยังไงเราถึงจะมีฟักทองที่ไม่ต้องซื้อจากตลาดนะคะโอ้โหอย่างนี้นะมัน ดีมากเลยแหละนั้นขอว่า10%ที่เหลือนะคะปีหน้าเราเจอกันพวกเราก็จะปรับปรุงให้เป็นเป็นร้านอาหารเจออร์แกนิกให้ได้ร้อยซนตนะคะปีนี้ได้ประมาณ90%แต่ปีหน้านะขอพวกเราแก้ตัวหน่อยนะคะ,จะเจรเดินทําค่ะ